Welcome back everyone Today, we're diving into one of the most anticipated truck of the year The All New 2026 Toyota Hilux T R A V O This next generation pickup is creating s e r i o u s buzz worldwide especially in markets like Thailand Australia and Asia where the Hilux name has always been legendary So let's take a closer look at what makes the new Hilux T R A V O stand out from its bold new design ทูเดออัพเดตอินเทอร์ ier, อินพร็อฟเพอร์ฟอร์แมนซ์,และแน่นอน,เดอเอ็กซ์ปีเคตไพรส์,สตาร์ติ้งวิดเดออินเทอร์ ier, Toyota เฮสคอมพลีทลี่ไรเมจินเนตเดอทีอาร์เอลีโอปอร์2026วิดเอเดซายนดัดลุคโท,ชาร์เปอร์,และมอลฟูโตลิสติกแดนเอเวอร์บีฟอร์,เดอฟรอนต์ฟาเซียฟีเจอร์เอ,มัสซีฟเฮกซาโกลน์ปริวิดเดอโบว์โตโยต้าเลตเตอร์ริงไรท์อินเดอเซนเตอร์,คีฟวิงอิดเอคอนฟิดเอนซ์ออฟโรดพรีเซนต์ เดอะไฮไลท์อาร์นาล์อันตร้าสลีมเลดยูนิฟิวส์อินทิเกรตแต่เดิมรันนิ่งไลน์แดดกิฟต์ในไฮเทคแอคทีฟเฟสเดอะสคาวเททฮูดมัสกูล่าเฟนเดอร์แอนด์วายสแตนเมกเดทที่อาร์เอวิโอลุคเรดดี้ทูของเคอร์เอนนี่เทเรนโตโยต้าแฮส์เอาโซลิฟาร์เดอะแอโรดินามิกวิดส์มูเตอร์ไลน์แอนด์เบเตอร์แอร์ฟลูมเอนจเมนต์ทูอิมพลอฟเอฟฟิเชนซีรอบเดอะแบ็กยูโน้ติสเนวเลดเทลไลน์เอรีดิไซเทลเกดแอนด์เอสปอร์ตี้เรียบัมเปอร์แดดแอททูเดอะโมเดิร์ ดีไซน์ SN Just Ever Truck ใช้ไลฟ์สไตล์แมชชีนด like ีไซน์ทูลุกพลังフルออนเดอะโรดและอันสตอปเปอร์เบิร์ดออฟอิทนั่นเลยสเต็ปอินไซด์แวร์โตโยต้าแฮส์คอมพลีทลี่ทรานส์ฟอร์มเอตเดอะอินเทอร์เนียร์เดอร์2026ไฮลัก T-R-A V-O ฟิลโมลายเอลักชัวรี่เอสยูวีแดนเอท raditional ปิกอัพเดอร์เคเบิลฟีเจอร์พรีเมียมซอฟท์ทัชแมทเทียร์เลเทอร์อุปโภคสตอรี่แอนด์เมทัลลิกเอเซนต์ทูเอา เดอร์แดชบอร์ดอีสต์โดมิเนตด้วยเอลาร์ด12.3นิ้วทัชสกรีนอินโฟเทนเมนต์ซิสเต็มวิดไวลด์แอปเปิลคาร์เพลย์แอนด์แอนดรอยด์ออโต้อะลอมวิดแอนด์อัปเดตเทปดิจิตอลไดรเวอร์ดิสプレイเดอร์สเตียร์ริ่งมีฟีลสปอร์ตตี้แอนด์โซลิดวายเดอร์เซ็นเตอร์คอนโซล now include มอสโตเรตเอวายเลสชาร์จิ่งแพดแอนด์อัปเดตเทปคลิเมตคอนโทรลโตโยต้าแฮชอัลส์โซ่อินฟอร์ทเคเบิ้ลอินสุล레이ชันแม็กกิ่งเดอร์ไรโนทิสัฟฟี่ควิ เร e ยบั s s ซนเจอร์นั่วเอนจอ r โมเลกุลแอนด์รี i n ลนิ่ง which is a big plus for those who use the truck for family or travel overall the new TRAVO interior blend functionality technology and luxury in a way we've never seen in a h i lux before under the hood Toyota offer several s engine options including a newly t 2.8 l i 2.8ล turbo diesel that produce around 210 horsepower and a max 500 newton meter of torque เทสลาโซท็อปออฟเอไฮบริดวารเรียนจอยนิ่งเดอะไลอัพคอมบิเนชันเพอร์ฟอร์แมนซ์วิดเบทเทอร์ฟูลเอฟฟิเชนซี่แอนด์โลเวอร์เอมิชันเดอะทรีเอวีโอสิดออนโตโยต้าส์นิวทีเอ็นจีเอเอฟแพลตฟอร์มเดอะเซมฟาวเดชันยูส์โฟร์เดอะแลนด์ครูเซอร์มีนิ่งอิสไลเตอร์สติฟเฟอร์แอนด์ฟาร์มอัลคาร์เปเบิลเอ็กซ์เบ็กสปูตเตอร์แฮนดิ้งออนโรดแอนด์อินเครดิเบิลทรัคชันออฟโรด especially with feature like มัลติเทรนซีเล็กคลอดคอนโทรลแอนด์อินพัฟฟ์สึสเตชันจิโอเมทรี เวิ o ์ต t o ท o วิ howling, งออเ o ็กโพ i n ิ่งมาร์เทนเ The TRAVO promises to deliver exceptional power and control. As for safety, Toyota has equipped the TRAVO with the latest Toyota safety s e n s o r y including adaptive cruise control, lane keeping assist, blind spot monitoring, and a 360-degree camera system for e a s i a parking and off-road navigation. Now, let's talk r i c e วายโตโยต้าแฮปเอนออฟฟิเชียลลี v ่แอนน OUNCE เดอะนัมเบอร์เย็ดเดลี่อิสเซตเมตสัจเจสเดอะสองพันยี่สิบหกไฮลักซ์ทีอาร์เอวีโอวิลสตาร์เอาราวหนึ่งจุดสองไทยบาท for the base model with higher trim and 4x4 วาร์เรนทิชอัพทูหนึ่งจุดแปดบาท depending on configuration and option so is the สองพันยี A ่สิบหกโตโยต้าไฮลักซ์ทีอาร์เอวีโอว์ดเดอะไฮด์ with อีกโบนิลดีไซน์ลักเชอร์เรียสอินเทอร์เนียร์แอดวานซ์เพอร์ฟอร์แมนซ์ and โตโยต้าสเลเจนดารี่เรียลลิบิลิตี้ S This s p i c k up code redefine what we expect from the h i l u x name Stay tuned for more update as Toyota officially unveils its o o n